ครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับรักเกียรติฟาร์มนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมสวนลำไยครับเข้าสวนลำไย ตอนนี้ก็ลำไยก็จะติดผลดกมากครับช่วงนี้ก็ เลยเม็ดถั่วเขียวมาแล้วครับช่วงนี้ แต่วันนี้เราจะมาตัดแต่ง ผลลำไยนะครับซึ่ง แต่ละช่อแต่ละพวงก็จะให้อยู่ในปริมาณประมาณ สี่สิบ ถึงห้าสิบลูกนะครับ ถ้าเราเก็บไว้ในปริมาณที่จำนวนมากเกินไปนะครับจะทำให้ลำไยเราเนี่ยลูกไม่โตครับผลไม่โต ลูกจะโตไม่เท่ากันไม่อุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็จะแคระแกนนะครับ เพราะฉะนั้นต่อพวงต่อช่อก็จะอยู่ที่ประมาณ เฉลี่ยเราจะเก็บไว้ที่ประมาณสี่สิบ ลูกครับประมาณนี้นี่ครับสี่สิบลูก เพื่อที่จะให้เขาได้รับสารอาหารที่เพียงพอและก็จะมี ขนาดลูกที่จัมโบ้ครับไซส์ใหญ่ เพื่อที่จะเป็นที่ต้องการของ ตลาดแล้วก็ ผู้บริโภคนะครับ ปีนี้ถือว่าดกมาก นะครับเราก็จะตัดแต่งเขา มาดูฝั่งนี้ นะครับอย่างแบบนี้ครับ มันก็จะเยอะไปนะครับเพราะว่าเขาจะแทงช่อมาแล้วก็ ปริมาณ ลูก ที่เขาติดนะครับเยอะมากเลยครับเนี่ย เห็นแค่นี้เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบลูกนะครับเนี่ยเห็นขนาดเล็กๆขนาดเนี้ยพอเขา มีปริมาณที่ โตขึ้นใหญ่ขึ้น ลูกเขาก็จะใหญ่ขึ้นจะทำให้เขาแย่งสารอาหารกันนะครับจะทำให้ลูกเขาเจริญเติบโตไม่เพียงพอและลูกเขาก็จะแคะแกน เราก็จะต้องแต่งให้เขาให้มีปริมาณประมาณสี่สิบ เม็ด ต่อช่อ เนี่ยครับแบบนี้ครับมันปริมาณมันเยอะเกินครับเราก็ตัดทิ้งไปเลยครับไม่ต้องเสียดายนะครับไม่ต้องเสียดาย เนี่ยครับตัดออกไปเลยไม่ต้องเสียดายครับ ถ้าไม่งั้นถ้าเรามัวแต่เสียดายคิดว่า พวงใหญ่เนี่ยดีที่ไหนได้ครับลูกไม่โตครับ ปริมาณลูกเขาของเขาก็จะไม่จัมโบ้ไซส์ขนาดเล็ก วันนี้ไม่มีบันไดนะครับ บันไดเอ่อ รู้สึกว่าจะหาไม่เจอนะครับ บันไดของเราหายหาไม่เจอครับ ก็เลยเอาเก้าอี้มาแทน
ดกมากเลยค่ะ
วันนี้ก็ มือกล้องเป็นแม่บ้านนะครับมืออาชีพครับมือกล้องเรามืออาชีพมาก
โอเคค่ะ ทิ้งท้าย
ก็ฝากด้วยนะครับ รักเกียรติฟาร์มนะครับเป็นกำลังใจให้กับรักเกียรติฟาร์มนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เราก็จะพัฒนาช่องของเรานะครับทั้ง การเกษตร แล้วก็ ทางช่องสัตว์ด้วยนะครับวัวโคกระบือ เราก็จะทำการศึกษาพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
ไปเรื่อยๆ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม